ด้วยเดือนนี้เป็นเดือนมหามงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา จึงขอนำเรื่องของราชวิทยาลัยการทหารดันทรูน The Royal Military College Duntroon อันเป็นราชวิทยาลัยทางการทหาร แห่งเครือรัฐออสเตรเลีย ซึ่งล้นเกล้าในหลวงของเราทรงสำเร็จการศึกษาเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทรงได้รับถวายสัญญาบัตรจากราชวิทยาลัยการทหารดันทรูน และปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอักษรศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ มาเล่าให้ผู้อ่านได้รับทราบกันค่ะ ดอกเตอร์โยธินมานะบุญ ที่ปรึกษาด้านการบริหารจัดการสมัยใหม่ อาจารย์พิเศษหลักสูตรปริญญาโทและเอก นักเล่าเรื่องมากมายในหลากหลายมิติ เป็นผู้ที่ชื่นชมสนใจในประวัติศาสตร์สงครามสมัยใหม่ ตลอดจนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ได้เล่าว่า ก่อนการก่อตั้งกรุงแคนเบรา นครหลวงเครือรัฐออสเตรเลีย บริเวณที่เรียกว่าดันทรูน เป็นอสังหาริมทรัพย์ของครอบครัวแคมเบล ก่อนที่จะถูกเลือกให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนฝึกนายทหาร โดยพลตรีเซอร์วิลเลียม ทอสบี บิเจส ซึ่งเป็นผู้บัญชาการราชวิทยาลัยการทหารดันทรูนคนแรก ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม หรือค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาเมาท์แพนเซส ใกล้กับทะเลสาบเบเรกริฟฟิน และกระทรวงกลาโหมที่รัสเซลฮิลล์ เทียบได้กับราชวิทยาลัยการทหารเซาเฮิร์ส โรงเรียนนายร้อยทหารบกแห่งสหราชอาณาจักร และโรงเรียนนายร้อยทหารบกสหรัฐ ณ เวสต์พอยต์ United States Military Academy West Point โดยราชวิทยาลัยการทหารดันทรูน ตั้งอยู่ติดกับ Australian Defence Force Academy เอ ดี เอฟ เอ ซึ่งเป็นสถาบันการทหารทั้งสามเหล่าทัพ ของกองทัพแห่งเครือรัฐออสเตรเลีย Australia Defence Force ที่ให้การศึกษา ฝึกฝน และอบรมด้านการทหาร ในระดับอุดมศึกษา สำหรับนายทหารแห่งกองทัพบกออสเตรเลีย กองทัพเรือออสเตรเลีย และกองทัพอากาศออสเตรเลีย ราชวิทยาลัยการทหารดันทรูน ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พ.ศ. สองพันส สี่ร้อยห้าสิบสี่ โดยผู้สำเร็จราชการ ลอร์ดดัดเลย์ ซึ่งประกาศชื่อวิทยาลัยแห่งนี้ว่า ราชวิทยาลัยการทหารแห่งออสเตรเลีย The Royal Military College อาร์ เอ็ม ซี หลักสูตรที่ อาร์ เอ็ม ซี ได้รับการออกแบบให้เป็นหลักสูตร สี่ ปี โดยมีวิชาทหารครึ่งหนึ่ง และวิชาการทั่วไปอีกครึ่งหนึ่ง เนื่องจากการขยายตัวของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง การศึกษาในยุคแรกจึงทำให้นักเรียนนายร้อยจบการศึกษาเร็วเป็นพิเศษ เพื่อจะถูกส่งไปปฏิบัติการในต่างประเทศ การรับนักเรียนเข้าเรียนในสามรุ่นต่อมาก็สั้นลงเช่นกัน และนักเรียนนายร้อยในสี่รุ่นแรก ส่วนใหญ่ถูกบรรจุในกองทัพจักรวรรดิออสเตรเลีย The Australia Imperial Force เอ ไอ เอฟ และกองทัพบกของนิวซีแลนด์